สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ ningsiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
วิธีการถักขอบนะคะ ก็ร้อยไหมมาที่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ บิดนะคะ ก็เริ่มด้วยโซ่นะคะ ทีนี้ความหนาของขอบอะค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ในที่นี้หนิงจะทำขนาด โซ่9ก่อนนะคะ ก็คือทำแค่9หลักนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ได้โซ่9หลักแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะคั่นลายไว้ในโซ่หลักที่9นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะถักโซ่อีก3หลักนะคะ 1 2 3 ถักเหมือนกับที่เราถักตัวกระโปรงเลยนะคะ คั่นลายไว้ในโซ่หลักที่3ถักพอ1คอนะคะ ลงมาในหลักที่5นะคะ โซ่หลักที่5 จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักพอ1คอนะคะ ตัวนี้เอาออกได้เลยนะคะ ตัวที่เราคั่นไว้ในโซ่หลักที่9ออกได้เลย แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วก็หลักที่9ก็คือตัวโซ่3เนี่ย แทนพอ1คอ1หลักนั่นเองนะคะ ทีนี้หลักต่อมาค่ะ ถักโซ่3หลักนะคะ แถวต่อมา คั่นลายไว้นะคะ ทีนี้ก็พลิกงานค่ะ พลิกงานปึ๊บ <coughs> แล้วนะคะ เราก็จะถักนะคะ แบบเกี่ยวห่วงหลังพอ1คอนะคะ แทนที่เราจะจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็พลิกงานมานะคะ จิ้มตรงนี้เลย เกี่ยวห่วงหลังทุกๆอันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ในหลักสุดท้ายก็คือที่เราคั่นลายไว้นะคะ แล้วก็หลักที่9ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวโซ่3ที่เราเริ่มต้นงานนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีความเป็นริ้วขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะเราเกี่ยวห่วงหลังเนี่ยมันจะทำให้งานนะคะ เห็นเป็นขั้นอย่างนี้นะ ด้านข้าง มันจะนูนมาอย่างนี้นะคะ หลักต่อไปแถวต่อไปนะคะ ก็โซ่3สำหรับมือใหม่ก็คั่นลายไว้นะคะ เราจะได้รู้ว่า ต้องมาจบแถวตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักพอหนึ่งคอเกี่ยวห่วงหลังเหมือนเดิมเลย เนี่ยค่ะ ก็คือเราจะถักแบบพลิกงานกลับไปกลับมานะคะ ตัวนี้ก็จะได้ขอบยืดยืด มันก็ยืดได้ประมาณนึงนะคะ มันไม่ถึงกับว่ายืดเหมือนเป็นยางยืดอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะขยายได้อีกนิดนึง มากกว่าการถักลายปกตินะคะ ทีนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนสีไหมนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวไหมสีขาวเข้ามานะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะถักทับไหมไปตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าหนิงอ่ะไม่ได้ถักทับนะคะ ก็เลยสลับสีอย่างนี้ดีกว่า นะอันแรกไม่ได้ถักทับใช่ไหมคะ นี่นะคะ โซ่3พลิกงานค่ะ ทีนี้นะคะ ในการสลับสีอันเนี้ย เราจะมีปลายไหมสีที่เราไม่ได้ถักนะคะ เราก็มาถักทับนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็ คั่นลายไว้ในโซ่หลักที่3นะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ สลับสีกันไปมาแบบนี้นะคะ จนเราได้ความยาวนะคะ ของตัวขอบกระโปรงตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ แล้วเราถึงจะมาถักขึ้นตัวงานนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบขอบที่ยืดได้สลับกันไปมานะคะ เดี๋ยวหนิงอ่ะจะไปถักประมาณ2ชุดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ดูวิธีการขึ้นตัวกระโปรงนะคะ ให้เป็นตารางอย่างนี้นะคะ เผื่อว่าใครชอบแบบ เหมือนของจริงเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะนำแพทเทิร์นแบบนี้ไปถักได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นขอบกระโปรงนะคะ ที่เราถักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มถักตัวนะคะ ก็คือ เกี่ยวไหมมาแบบนี้นะคะ ถักโซ่3เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาถักด้านข้างนะคะ เนี่ย สำหรับอันแรกเนี่ยถักพอ1คอนะคะ2หลัก ซึ่งรวมโซ่3ใช่ไหมคะ มันก็จะเท่ากับ3หลัก ทีนี้ใน ช่องนี้นะคะ หลักนี้ก็ถักพอ1คอ3ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็หลักนี้เช่นกันค่ะ พอ1คอ3ครั้งนะคะ เปลี่ยนสี เป็นสีขาว แล้วก็ ช่องนี้นะคะ ก็คือเราจะถักพอ1คอ3ครั้งนะคะ ลงในช่องเดียวกันเนี่ยนะคะ ไปในทุกๆหลักเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะได้ชุดหนึ่งก็จะมี9หลักนะคะ พยายามให้อยู่ในช่องนะคะ เมื่อกี้หนิง เผลอไปจิ้มตรง หลักเขานะคะ ก็เปลี่ยนสี อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างการถักนะคะ ขอบกระโปรงนะคะ อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นตัวกระโปรงนะคะ เราก็จะถักเป็นช่องตารางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่องตารางแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการถักขอบกระโปรงนะคะ ของ แบบที่ mai davika ใส่ใช่ไหมคะ คุณ mai davika ใส่ เราก็จะถักเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถักเป็นขอบแบบที่แพทเทิร์นตัวเต็มนะคะ ที่เป็นกระโปรงตัวเต็มก็ได้เช่นกันนะ อันนี้ก็ทำเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ พอดีว่าตัวที่หนิงถักอ่ะ หนิงถักให้หลานหนิงใส่นะคะ เขาไม่ชอบเอวแบบนี้ ก็เลยทำเอวแบบเล็กๆให้นะคะ ก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆทำได้2แบบเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปพบกับวิดีโอตัวเต็มของกระโปรงนะคะ กระโปรงแบบนี้กันนะคะ ในอีกวิดีโอหนึ่งนั่นเองค่ะ